ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ประเทศไทยเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่บริโภคพลังงานจากน้ำมันเชื้อเพลิงสูงถึง 1.7 ล้านบาร์เรลต่อวัน ติดอันดับ1ใน 25 ของผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิมากที่สุดของโลกเลยทีเดียวค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะจะมีการรณรงค์ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนกันอย่างต่อเนื่อง น้องใหม่อย่างแก๊สโซฮอล์ E85 จะมีส่วนในการช่วยลดปริมาณนำเข้าเชื้อเพลิงอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนได้มีส่วนช่วยประเทศให้สามารถพึ่งพาตนเองทางด้านพลังงานได้ กระทรวงพลังงานและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน จึงได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนสำหรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 ถือเป็นน้ำมันของคนไทยที่ช่วยให้ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางด้านเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกพืชพลังงาน เช่น อ้อย มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ตลอดจนยังมีการนำน้ำมันพืชใช้แล้วกลับมาผลิตเป็นไบโอดีเซลได้อีกด้วย ถึงแม้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 จะเป็นพลังงานเชื้อเพลิงน้องใหม่ และรถที่ใช้น้ำมันชนิดนี้ได้ยังมีเฉพาะรุ่นอยู่ แต่ก็เริ่มมีการใช้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
รถที่สามารถใช้กับก๊าซโซฮอล์ E85 ได้ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ เทียบกับปีที่แล้วมีรถประเภทนี้ประมาณ 1,000 คัน ปีนี้เพิ่มเป็น 3,000 คันเศษนะครับ อัตราการใช้แก๊สโซฮอล์ E85 เฉลี่ยปีที่แล้วประมาณ 700 ลิตรต่อวัน ปีนี้เฉลี่ยประมาณ 5,000 ลิตรต่อวันนะครับ และแนวโน้มก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
สำหรับน้ำมัน E85 เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของเอทานอลอยากให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าคุณภาพเนี่ยดีนะครับและราคาถูกกว่าน้ำมันทั่วไปเนี่ยถึง 13 บาทกว่า 13 บาท 50 ตังค์ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคุณภาพไม่ดีนะครับเพียงแค่ว่าถ้ารถของท่านเนี่ยระบุให้ใช้ E85 ได้เติม E85 เนี่ยนอกจากราคาประหยัดแล้วด้วย ก็ยังช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมลดมลพิษได้อย่างต่อเนื่องครับ
ท่านผู้ชมคะ การใช้แก๊สโซฮอล์ E85 1 ลิตร จะสามารถช่วยให้ประเทศลดการใช้น้ำมันเบนซินลงได้ประมาณ 0.85 ลิตรนะคะ และยังเป็นการช่วยส่งเสริมและประกันรายได้แก่พี่น้องเกษตรกรไทยอีกด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการ1ล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆอย่างไม่หยุดยั้งปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย